ดวงD ทูเดย์ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นคำทำนายของ ห้า ราศีค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีธนู และราศีตุลค่ะ ที่ช่วงนี้เงินดีมากดีจนต้องยกนิ้วเยี่ยม เงินดีมากเพราะได้เทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงินค่ะ ส่วนคำทำนายจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามดวงD กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้หน่อยนะ อ่ะมาเริ่มกันที่ราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรเทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงินทำให้ในช่วงนี้เนี่ยขยันแล้วจะมีเงินเยอะมากเป็นพิเศษค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นจังหวะที่ดีที่ลงทุนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทำงานทำอะไรไปเนี่ยแล้วจะมีเทวดาช่วยอุปถัมภ์ให้เงินเนี่ยผลตอบแทนที่ได้รับหรือกำไรที่คาดหวังไว้เนี่ยประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังได้เงินเข้ามาเยอะอย่างที่คาดหวังเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ขยันทำงานสักหน่อยนะคะ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่ต้องขยันเนาะ ต้องลงมือทำ พอลงมือทำแล้วเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างมากมายมหาศาลเลยล่ะค่ะ อ่า ต่อไปราศีพฤษภค่ะ เทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงินในช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินลงทุนแล้วมีเงินนะคะ ใครที่ตอนนี้มีเงินทุนอยู่ในมือ คิดอยากจะทำอะไรธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์ ธุรกิจร้านอาหารออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสำเร็จมีกำไรสมหวังสมปรารถนาทุกประการเลยล่ะค่ะอ่าต่อไปราศีกรกฎค่ะ เทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงินคิดหวังเรื่องเงินแล้วก็สมหวังดังใจนะคะ คุณเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอิทธิพลของความคิดเนี่ยขึ้นเขาเรียกว่าอะไรดวงชะตาขึ้นอยู่กับอิทธิพลของความคิดค่ะทำให้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณคิดร้ายต่อใครแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็จะทำให้ดวงตกเลยจากดีกลายเป็นร้ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำในช่วงนี้ว่าคิดถึงเงินเข้าไว้ คิดถึงตัวเองเข้าไว้ ไม่ใช่ให้เห็นแก่ตัวนะคะ แค่คิดถึงตัวเองโฟกัสตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เงินเนี่ยไหลมาเทมาอย่างมากเลยค่ะ คิดถึงเงินเข้าไว้ คิดถึงเงินเข้าไว้ ท่องไว้ ท่องไว้ ต่อไปนะคะ ราศีธนูค่ะ เทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงิน พูดดีแล้วมีเงิน พูดกับผู้ใหญ่เรื่องเงินแล้วจะสมหวังค่ะ ในช่วงนี้ก็ถ้าใครกำลังติดขัดเรื่องเงินนะคะ หลังจากนี้เนี่ยลองเดินทางไปหาผู้ใหญ่ที่นับถือดู ให้ท่านเนี่ยอาจจะไปขอให้ท่านช่วยอวยพร หรือให้ท่านเนี่ยหรือไปขอเรื่องเงินนะคะ ท่านก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอน แต่ว่าต้องพูดดีๆ พูดอย่างมีศิลปะ แล้วก็ไปเนี่ยไปด้วยความ คิดถึงละกัน คือถ้าไปด้วยแบบอู้จะต้องไปขอเงินกับผู้ใหญ่อันนี้มันก็อาจจะไม่แนะนำนะคะ อาจจะต้องไปด้วยไมตรีจิตที่ดีนะคะ แล้วท่านเนี่ยจะอุปถัมภ์เราในเรื่องของการเงินและเทวดาก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วยค่ะอ่ะราศีสุดท้ายราศีตุลค่ะ เทวดาอุปถัมภ์ด้านการเงิน ช่วงนี้คนรักน่ารักติดขัดอะไรเรื่องเงินคนรักก็ช่วยเหลือตลอดอ่ะแล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่มีแฟนล่ะทำยังไงก็เป็นความรักในรูปแบบของเพื่อนก็ได้ค่ะ เป็นความรักในรูปแบบของพ่อแม่ก็ได้ คนที่คุณรักเนี่ยจะช่วยอุปถัมภ์ด้านการเงินให้การเงินของคุณไม่ติดขัด แต่ใครที่มีแฟนอยู่แล้วสำหรับชาวราศีตุลก็คือแฟนช่วยเรื่องเงินแน่นอน ขอแค่เอ่ยปากพูดจาหวานๆยังไงเขาก็จะช่วยเรื่องเงินอย่างแน่นอน แล้วนี่ก็เป็นห้าราศีค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีธนู และราศีตุลนะคะ ช่วงนี้เงินดีเพราะว่ามีเทวดาอุปถัมภ์ค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ฝากติดกดติดตามดวงD กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาฟังคำทำนายคลิปหน้ากัน อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามดวงD ด้วย บ๊ายบายค่ะ